เอาละครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยอยู่ในเกมของ Dragon Ball Dokkan Battle นะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมจะมาทำการเปรียบเทียบนะครับตัวละครของโกคูร่าง Super Saiyan God นะครับทั้ง สองร่างเลยนะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเกมเนี้ยมี Super Saiyan God ที่ใช้งานจริงได้ประมาณ สามร่างนะครับนะสามร่างสีแรกเนี่ยแหละเออถ้าจำไม่ผิดนะครับน่าจะน่าจะสี่ร่างนะ แต่ว่าอ่าร่างหลักก่อนแล้วกันนะเอาเป็นสีแดงกับสีฟ้าก่อนเพราะว่าผมคาดว่าไอ้ Super Saiyan God สีแดงกับสีฟ้าเนี่ย น่าจะใช้ประโยชน์ได้มากสุดแล้วนะครับสองตัวนี้แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าตัวไหนมันดีกว่ากันนะครับ อาจจะดีคนละแบบอ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาว่ากันนะก็นะครับ Super Saiyan God สีฟ้าก็คือ เอ จี แอล ก็คือตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นอยู่ในประเภทของอ่า Universe Survival Saga ด้วยนะครับ แล้วก็ในของ Dragon Ball Super แหละเออแต่ถ้าเป็นโกคู God สีแดงเนี่ยจะอยู่ในภาคของ Movie Hero ด้วยก็คือภาคท่านบิลแหละนะครับ นั่นแหละ จะอยู่ในภาคของภาคนั้นนะ ก็สำหรับ Super Saiyan God สองร่างนี้ สองตัวนี้นะครับ มีความสามารถที่คล้ายกันแต่ว่าแตกต่างกันนิดหน่อยตรงท่าไม้ตายแล้วก็หลาย ๆ อย่างตรง link skill ด้วยนะครับ แล้วก็แตกต่างตรงตรงประเภท category ที่สองตัวนี้อยู่นะครับ นั่นแหละ ก็โอเค ผมจะมาเริ่มจาก Super Saiyan God สีแดงก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะก็ตัวนี้เนี่ยเป็น Super Saiyan God นะครับอย่างที่บอกไปเออพูดซ้ำทำไม <laughs> นะก็ผมก็ทำมา ร้อยเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยสำหรับ สองตัวนั้นนะครับ เพราะว่ามันได้บ่อยมากเออตามกิจกรรมตามอะไรต่างๆแหละเบิกกาชาก็ได้แล้วนะครับ ก็ status เนี่ยถือว่าก็สวยนะเออมีเลือดที่เยอะพอควรเลยนะครับหมื่นห้าเกือบหมื่นหกเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเค แล้วก็ เอ ที เค stat อยู่ที่หมื่นสาม defense อยู่ที่ แปดพันนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดนะ ใช้งานได้อยู่นะครับ ก็ถือว่ายังดียังดีนะ ก็สำหรับท่าไม้ตายนะครับ เอฟเฟกของท่าไม้ตายก็คือจะ damage แบบ supreme damage แล้วก็เพิ่ม เอ ที เค Defense สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับสาม turn นะ ก็คือตีไม้ตายใส่เสร็จปุ๊บ ก็จะตีไม้ตายอีกทีแรงขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่า turn ถัดไปนะแต่อยู่ถึง สาม turn ก็จะเพิ่ม เอ ที เค อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเค ก็สำหรับ Passive Skill นะครับ เอ ที เค Defense เนี่ยจะบวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อทำการโจมตี แบบว่า Super Attack ก็คือตีถ้าไม่ตายแหละนะ ก็ถือว่าโอเคแหละ ก็ต้องตีก่อนถึงจะแทงได้นะ เพราะว่าถ้าไม่ตีเนี่ยจะบางมาก ใช่ จะโดนตีบางมากนะ ต้องต้องตีก่อนถึงถึงจะมีความสามารถในการแทงนะครับ จะได้ buff defense ให้เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ นั่นแหละ ก็ประมาณนี้นะ หมดแล้วแค่นี้แหละ เออ ความสามารถของมันนะครับ ผมก็อัพคีมา สิบสี่ นะ แล้วก็เบิ้ล สิบสอง นะครับ ไม่ได้อัพหลบเลยนะ อืม ก็ ข้อข้อดีของตัวนี้ผมว่ามันจะดีตรงไอ้ร่างฟ้าตรงที่ว่ามัน เป็นตัวลิงก์กับ Goku ยู ไอ ได้ดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับ เป็นตัวที่ลิงก์ดีที่สุดใน อ่าในเกมนี้แล้วนะสำหรับ Goku ยู ไอ นะณตอนนี้นะครับผมนั่นแหละเป็นตัวละครที่ลิงก์ด้วยกันได้ดีที่สุดแล้วนะแล้วก็ จะได้ damage สูงสุดด้วยของตัวละครนี้ด้วยนะครับก็คือ มันเป็นทีมเลี้ยมก็อยู่แล้วอะไอโกคู ยู ไอ ก็เลยมันอยู่ด้วยกันได้อีกนะก็ถือว่าดีมากๆนะเป็นการจับคู่ดูโอกันที่สุดยอดมากนะครับเนี่ยข้อดีของมันคือหนึ่งและตรงนี้นะครับผม อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดีกว่านะครับสำหรับโกคูร่างสีแดงนะครับผม เอส ที อาร์ ร่างนี้ โอเคไปลุยโลด โอเคนะครับผมก็จะมาเล่นในด่านของ Infinite Dragon Ball History นะครับก็คือด่านนี้แหละนะ จะมาลองกันว่ามันจะดีสักแค่ไหนเชียวแต่ว่าอืมไม่ได้ turn แรกไม่เป็นไร turn ถัดไปน่าจะมานะครับ ใจจริงก็คืออยากจะให้ลิงก์กับ Goku ยู ไอ ได้มากที่สุดนะจะดีมากๆเอ้ยลืมไป สิบเก้าตัวนี้มันกัน damage เวทนี่หว่า โอ้โหจบแล้วไม่เป็นไร กัน damage อ่า blast attack นะครับที่เป็นคีบาร์อะเออนั่นแหละเบจิต้าตีเป็นคีบาร์ ก็เลยอาจจะตีไม่เข้า <laughs> ลืมไปเลย ให้ตายเถอะ นะครับอย่างที่บอกไปนะไอโกคูยูไอโกคูอ่า God ร่างแดงเนี่ยสีแดงเนี่ย มันลิงก์ได้ดีสุดแล้วนะครับกับโกคู ยู ไอ ซึ่งพอมันจับคู่ด้วยกันเนี่ยมันจะเป็น rotation ที่ถือว่าโอเคแล้วระดับหนึ่งนะครับ เพราะมีทั้งตัวแท้งตัวตีได้อะไรอย่างเงี้ยคือมันอยู่ด้วยกันนะมันดีอยู่แล้วไงเออ โอเค มา ลิงก์กับเบจิต้า God ไว้ก่อนก็ได้แล้วกันอย่างนี้ นะก็ได้อยู่แหละถ้าลิงก์กับเบจิต้า God อะ เพราะว่าก็ God เหมือนกัน <laughs> โอเคผมจะลองตีธรรมดาก่อนนะแบบว่าไม่มีอ่า support rotation มาเกี่ยวข้องนะครับว่าจะตีเข้าเท่าไหร่ จะตีได้เท่าไหร่ดีกว่าเออ มา ลุย หนึ่งล้านนะครับพอดีเป๊ะๆเลยนะหนึ่งล้าน damage หนึ่งล้านกว่านิดเดียวเอง ก็ถือว่าโอเคนะอืม ก็ไม่ถึงกับเป็นตัว damage ขนาดนั้นแต่ว่าก็พอจะเป็นตัวที่ปิดงานได้อะไรเงี้ยเออ เป็นตัวปิดฉากได้เป็นตัวต่อๆอะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเคนะครับตีล้านหนึ่งก็ยังดีแล้วนะ แต่ว่าเป็นตัวตู้ไงเออก็เลย อาจจะไม่ดีเท่าตัวอื่นๆเท่าไหร่ แต่อย่างว่าตัวนี้เป็นตัวเก่าแล้วด้วยนะครับอยู่อยู่มานานแล้วด้วยเออ จะให้ดีเหมือนยุคนี้ก็ไม่ใช่แล้วแหละยุคนี้แม่งอะไรอะไรก็โหดหมดเลยนะ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะครับผม โอเค ก็จะให้โกคู ยู ไอ อยู่หลังไปสักตัวหนึ่งก็ได้นะเอามาลิงก์กัน จะดีมากๆเลย ให้โกคู ยู ไอ ผมไปลิงก์นั่นแหละนะ โอเค เบจิต้าได้ไม่ตายด้วย ให้ตายเถอะ ไม่เป็นไรนะ เราวน turn ไปเรื่อยๆก่อน <laughs> ตีไป นะครับผม แต่ว่าไอตัวสีฟ้าเนี่ยมันก็มีข้อดีนะ ไอโกคูร่างร่าง God สีฟ้าก็มีข้อดีเหมือนกันนะครับ ถึง link skill จะสู้ไอตัวสีแดงไม่ได้ แต่ว่ามันก็มีดีของมันอ่ะ เออ มันดีคนละแบบนะ แต่ผม คิดว่าผมให้ ความ ด้านการใช้งานเนี่ย ผมน่าจะให้ อืม โกคูแดงน่าจะดีกว่านะ หมายถึงใช้ในทีมเลียม God อะไรอย่างเงี้ย ใช้เรื่องด้านด้านของ link skill อะไรเงี้ย โกคูแดงน่าจะดีกว่านะครับ โอเค มา คราวนี้เรามาลอง rotation ที่มี support บ้างนะ อย่างท็อปโปอย่างเงี้ย sup sup โหดเหมือนกันนะ ท็อปโปนี่ sup damage เท่าไหร่นะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าเยอะมากๆ โอเค แล้วมี link skill ของเบจิต้า God อีกด้วย ถือว่า จะเป็น turn ที่ตีแรงระดับหนึ่งเลยนะ มา เรามาดูกัน โอ้ชิบหายลืมไปเบจิต้า God แม่งก็ตีเป็น นั่นนี่หว่า คีบาร์ <laughs> พังเลยให้ตายเถอะ ไม่เป็นไร ล้านห้าแสนนะครับ อันนี้คือแรงขึ้นมาห้าแสนกว่าเลยนะ เพราะว่าได้ buff เอ ที เค ของตัวเองมาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ไอ้ buff ทำให้ตายมันอะ เออ อันนี้ถือว่าถึงขั้นแรงแล้ว ไอ้ตีถึงล้านห้าแสนถึงขั้นแรงแล้วนะครับ คือนั่นแหละก็ใช้งานได้ดีนะผมว่า เออ ก็ไม่ได้แย่นี่ แต่ว่าถ้าตีธรรมดาแบบไม่มี support น่าจะตีประมาณ เก้าแสน หนึ่งล้านอะไรเงี้ย เออ ก็ยังได้อยู่แหละนะ แต่คือถ้ามี support นี่คือแม่งตีเป็นล้านห้านะ ถือว่ายังโหดอยู่เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ แต่อาจจะโหดไม่ทุกด้านนะครับ มีแค่ตีได้กับแทงได้ แทงได้ก็เล็กน้อยเท่านั้นเองนะ ไม่ได้แทงได้หนาๆมากนะครับ แต่ถ้าไปลงพวกโดคังอีเวนต์ธรรมดาเนี่ย น่าจะหนาอยู่ แต่ถ้าไปลงด่านอื่นอย่างเงี้ย ที่มันด่านใหม่ๆ อีเวนต์ใหม่ๆ ยากๆอย่างเงี้ย น่าจะยากนะครับ น่าจะแทงไม่ไม่เข้ามือเท่าไหร่ผมว่า โอเค จะฆ่าได้ไหมเนี่ย ฮะ ไอหมายเลขสิบเก้าเนี่ย แม่งดูดพลังอยู่นั่นน่ะ นะ เดี๋ยวเบจิโต้ก็ติดเบิ้ลเชื่อผมดิ เออ ตีเข้าไป อย่างนั้นแหละ เพื่อน ตีไป ตีไป critical ดีมาก ปิดฉากสักทีให้ตายเถอะ โอเค มา ต่อไปนะผม นี่ คราวนี้ผมจะให้มันลิงก์กับ Goku ยู ไอ นะว่ามันจะตีเท่าไหร่ นะครับ อันนี้คือมี buff บวก เอ ที เค ของตัวเองอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ที่มันบวก เอ ที เค สาม turn อ่ะ ก็คราวนี้เราจะมาดูกันนะครับ ว่าจะตีแรง ขนาดไหนกันเชียว อ่ะให้โกคู ยู ไอ ตีไปก่อนแล้วกัน ลองดู เพราะว่ามี list skill ของ First Awaken ด้วยนะ ที่บวก เอ ที เค เท่าไหร่นะ ยี่สิบห้าหรือเปล่า ผมจำไม่ค่อยได้ป่ะ ดูก่อน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรสักอย่างแหละนะครับ แต่ First Awaken นี่ไง ใช่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมากนะครับ โอเค มา เรามาดูกันว่าจะตีเท่าไหร่ อันนี้คือไม่มี ไม่มี support อยู่ในทีมเลยนะครับ จังหวะเนี้ย ตอนเนี้ย โกคู ยู ไอ ตีไปหนึ่งล้านแปดแสนนะ เกือบ เกือบสองล้านเหมือนกันนะ แรง แรงมาก มา ดูซิจะตีเท่าไหร่ ล้านสองแสนนะครับ ตีให้เลยล้านสามแสนนิดเดียว อืม ถือว่าโอเคนะ ตีแรงมากนะผมว่า เห็นไหมพอมันจับคู่กันเนี่ยมันดีมากเลย มันตีก็ได้อะ เออ ตีถึงขั้นหลักล้านก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วนะครับ คือถ้า damage มันคงที่ใช่อยู่ ถ้าเกิดว่า damage มันคงที่อยู่ที่หลักล้านน่ะ ก็ถือว่าดีแล้วนะ อันนี้คือมันก็คงที่จริงๆเนี่ย เพราะมันบวก buff ไปในตัวแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แบบตรงตัวเลยนะ ไม่มีอ้อมค้อมแม้นั้นนะครับ ไม่มีหักลบอะไรเลยนะ บวกตรงตัว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าโอเคเนี่ย พอไม่มีโกคู พอไม่มีโกคู God เนี่ย ตีไปล้านห้าแสนเลย อันนี้ขนาดตัวเพื่อนนะ ผม stack ตัวเพื่อนไปประมาณ สองสาม ครั้งมั้ง ไม่รู้ว่ากี่ครั้งเหมือนกัน เออ นั่นแหละ ยังตีไม่เท่าตอนที่มีโกคู God มาอยู่เลยนะ มันช่วยเยอะมากนะครับ ตัวผมก็ยัง stack ไม่ได้เยอะมากนะ แต่ว่าตีไปล้านแปดแสนนะ เออ คิดเอาแล้วกันว่ามันดีขนาดไหนนะ ถ้าจับคู่กันอะไรเงี้ย โอเค มาคราวนี้มี support อยู่ใน rotation ดูซิจะตีเท่าไหร่ อ่ะ ลองดู มีเบจิต้าคอย sup นะ แต่อาจจะ sup ไม่แรงเท่าไหร่วะ ใช่ไหม ไม่สิ เบจิต้ายังไม่ sup ใช่ เบจิต้าจะไม่ sup หรือว่า sup วะ เพราะว่าต้องมีเบจิต้า family อยู่ในทีม อยู่ในตำแหน่งสองคน อ๋อ ไม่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  อยู่ใน category โอเคนะครับ อันนี้คือมี skill support ของเบจิต้าแล้ว อ่ะ มา เรามาดูกันว่าจะเท่าไหร่นะครับผม มา ลุย อันนี้คือมี skill support นะ แล้วก็ลิงก์กับ ยู ไอ อีก น่าจะล้านห้าแสนปะ สี่แสนเก้าแสน เฮ้ย ล้านสี่แสนเก้าหมื่น สี่แสนเก้าแสนเลยล่ะ เออ เกือบล้านห้าแสนนะ เออ critical สองล้านหนึ่ง อืม โหดนะ โหด โหดมาก จริง เมื่อกี้ เมื่อกี้มันเกือบล้านห้าแสนอยู่แล้วอะ <laughs> จริงๆ เกือบเท่าท็อปโปแล้ว แต่คราวนี้ผมจะลองให้ท็อปโปมาอยู่ในตำแหน่งเมื่อกี้ใหม่นะแทนเบจิต้า คราวนี้จะมาดูกันว่ามันจะตีเท่าไหร่นะครับ turn หน้า turn หน้า เดี๋ยวรู้ผลเลยนะ ว่ามันจะตีเท่าไหร่กันแน่ โอ้โห มันจะ มันจะได้โดคังหมดแล้วอะ ให้ตายเถอะ โอเค ไม่เป็นไร รอ rotation ถัดไปนะครับ น่าจะตีหนักมากๆอ่ะ คือสูงสุดที่มันทำได้ผมไม่รู้ว่ามันจะทำได้เท่าไหร่นะ แต่ว่า ถ้าแบบพยายามไม่อะไรมากอ่ะ คือแบบมี support ในทีมเฉยๆแบบไม่ต้องอะไรมาก ไม่ต้องเจาะจงให้มัน มาอยู่ rotation อะไรเงี้ย ก็น่าจะตีล้านห้าได้ ง่ายอยู่นะ เออ เพราะว่าคือมันมี sup อยู่ในทีมแล้วไง เราก็รอให้มันวนมาแค่นั้นเอง นะ ถือว่าโอเคนะผมว่ายังใช้งานได้อยู่นะในยุคนี้ ก็ยังโอเคเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าข้อควรระวังก็คือต้องให้ได้ไม่ตายก่อนนะครับ ถึงจะแทงได้ ใช่ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ เวลาไปลง เอส บี อาร์ อะไรอย่างเงี้ย เออ สำคัญนะ ถามว่าลงได้ไหมมันก็ลงได้นะตัวเนี้ย ลงได้ดีด้วยนะครับ เอามาลิงก์กับ ยู ไอ อย่างที่บอกไป มันจะช่วยได้เยอะเลย โอเค มาโกคู ยู ไอ กูเปลี่ยนร่างแล้ว เรียบร้อยนะครับ ก็จะ มันก็ยังคงลิงก์ skill ดีเหมือนเดิมนะ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาก ไอ้ร่าง ยู ไอ เนี่ย โอเค มา บอกเลยว่า เจ็บแน่นอน นี่มีท็อปโปเป็น rotation ด้วย บอกเลยว่า ตายอย่างเขียดแน่นอน สิบแปด กู แต่ว่าไม่มีเบจิต้ากอนมาคอยลิงก์ให้ ไม่เป็นไร อ่ะ ลองดูนะครับ ว่าจะตีเท่าไหร่ ไม่สิ ผมต้องให้ท็อปโปมันตีก่อน ใช่ ให้ท็อปโปตีก่อนแล้วกัน อ่ะ อย่างนี้ไป อย่างนี้ เพราะว่า เพราะว่าถ้าเกิดท็อปโปตีก่อนก็จะได้ buff เอ ที เค ด้วย ใช่ไหม ใช่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค มา เรามาดูกัน ว่าจะเท่าไหร่ อย่าถ้าไม่ได้ใส่นะเว้ย เออ ดีมาก ล้านหกแสนสองนะครับ อืม อันนี้คือเลยขีดจำกัดไปแล้วอ่ะ <laughs> คือมันสูงสุดน่า น่าจะได้ประมาณเท่านี้ เออ หรือไม่ว่าสูงกว่านี้ก็มีนะครับ อาจจะทำได้สูงกว่านี้แหละ เออ ส่วน ยู ไอ กูไม่ต้องพูดถึงนะครับ สองล้านแปดแสน <laughs> เกือบสามล้านอ่ะ คิดเอาแล้วกัน โคตรโหดเลย นี่ขนาดเธอแรกนะ ผมยังไม่ได้ stack เอ ที เค เลยนะ สองล้านแปดแสน โอ้โห สุดจริงๆคนนี้นะ บอกแล้วมันลิงก์ด้วยกันโหดมากเลยนะครับ โอเค ก็ น่าจะเห็นแล้วแหละว่ามันลิงก์ดียังไง แล้วก็ทำอะไรได้บ้างสำหรับร่างสีแดง นะครับ ก็ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับร่างสีแดงนะ โอเค เดี๋ยวผมไปร่างสีฟ้าต่อแล้วกันนะ ก็ โอเคนะครับ มาแล้ว อ่า ก็สำหรับร่างสีฟ้าเนี่ย เรามาดู passive skill ของมันก่อนแล้วกันนะ หรือว่า อ่า super attack ด้วยนะครับ อ่ะ เริ่มจาก passive skill ก่อนนะ passive skill เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเลยนะก็คือ เอ ที เค Defense บวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อทำการท่าไม้ตาย เหมือนกันเลย เบ๊ะๆเหมือนกันเลย ไม่มี ไม่มีความขัดแย้งอะไรเลยนะ เหมือนกันเด๊ะๆเป๊ะๆเลยนะครับ นั่นแหละ แต่ว่าจะแตกต่างตรงเอฟเฟกต์ของท่าไม้ตายนะครับ เอฟเฟกต์ของท่าไม้ตายสีฟ้าเนี่ยจะเป็น อ่า เพิ่ม เอ ที เค แล้วก็ทำ damage แบบ supreme damage นะครับ supreme damage ใส่ศัตรูนะ ก็อันเนี้ยคือข้อดีของมันของร่างนี้เลย ของสีนี้ไม่ใช่ร่างนี้ เออ พูดผิดตลอดเลย ของสีฟ้า ก็คือมันสามารถ stack ท่าไม้ตายได้นะครับ stack เอ ที เค ได้ ซึ่งก็เป็นข้อดีสำหรับด่านยาวๆอะไรอย่างเงี้ย ก็จะดีมาก แต่ผมเสียดายอย่างหนึ่งคือมัน stack defense ไม่ได้ ถ้า stack ได้จะเป็นตัวละครที่ดีโคตรๆเลย ผมบอกเลยจะดีกว่าไอ้ไอ้โกคูร่างสีแดงอีก เออ คือมัน stack ไม่ได้ไง มันมี defense ก็จริงแหละ แต่ว่ามัน stack ไม่ได้ มัน buff แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เฉยๆนะครับ แล้วต้องไม่ตายด้วยนะ ถ้าไม่ ถ้าเกิดว่าไม่ไม่ตายก็ไม่ได้ buff แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละคือข้อเสียของมันนะครับ ซึ่ง link skill เนี่ยมันก็ได้ยากนะผมว่า ไม่รู้สึกความรู้สึกผมเหมือนมันได้ยากไงไม่รู้อะนะ บางจังหวะอะไรเงี้ย บางครั้งก็ไม่ได้นะ แล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เนี่ย defense มันก็ไม่ได้นะครับ defense ก็ไม่ได้ buff defense เมื่อโจมตีทำให้ตาย ก็จะโดนตีแรงเข้าไปอีกนะครับ แต่ว่าในส่วนของ stack เนี่ย ของ status นะครับ ไม่ stack status ของร่างสีฟ้าเนี่ย จะแพ้กับร่างสีแดงนะ เพราะสีแดงเนี่ยมันเยอะกว่าอยู่แล้วนะ สีแดงนี่เลือด เอช พี นี่คือไปหมื่นห้านะ สีฟ้ายังอยู่หมื่นสามเลย คือหมื่นสาม หมื่นสาม แล้วก็หนึ่งหมื่นนะ แต่ว่า อืม มันก็ได้อะ defense ตัวนี้จะเยอะกว่าด้วยนะครับ แล้วก็ เอ ที เค เยอะกว่า เยอะกว่าเปล่าวะ ผมไม่ได้ดูจำไม่ได้เหมือนกัน เออ นั่นแหละนะครับ โอเคมาผมจะมาลองลิงก์กับ ยู ไอ ก่อนแล้วกัน อ่ะ แต่ใจจริงก็ลิงก์กับเบจิต้าก็ได้นะครับ เนี่ย อยู่คู่กันอย่างเงี้ยก็ดีเหมือนกันนะ แต่ลิงก์กับ ยู ไอ น่าจะดีกว่าใช่ไหม ไม่สิ อยู่กับเบจิต้าดีกว่า ใช่ แต่ถ้ามีสองคนอยู่ตรงกลางอะดีสุดแล้วนะ แต่ว่าเราต้องเลือกสัก สักตำแหน่งเนี่ยถึงจะลิงก์ด้วยกันได้ดีสุด ผมว่าลิงก์กับเบจิต้าดีสุดแล้ว เออ จริงๆ โอเค งั้นเราก็เอางี้แล้วกันนะครับ อ่ะ มา ลุยได้ ดูที่จะตีเท่าไหร่นะ อันนี้ turn แรกก่อนนะครับ ก็ในอนาคตเนี่ย ทีมแล้วก็จะมีตัวละครที่เป็นผู้นำประเภท Realm God อีกคนหนึ่งมาแทนโกคูนะ ไม่แทนหรอก มันไม่เชิงแทนสิ เอ่อ ที่เหมือนกับโกคูเลย แต่ว่าจะบวก เอ ที เค ได้เยอะกว่าก็คือซามัสนะ ที่เพิ่งเข้ามาในเซิร์ฟ Japan นานแล้วแหละ เออ แต่ว่าเซิร์ฟเราเซิร์ฟเรายังไม่มีไง เราก็รอกันต่อไปนะครับ ตีครั้งแรกอยู่ที่หนึ่งล้านนะ ก็ อืม ถือว่าโอเคอยู่ อันนี้ยังแค่ turn แรกไง มันสามารถ stack ได้ไกลมากๆ แบบไม่มีที่ที่สิ้นสุดเลยนะครับ เดี๋ยวต้องลองใน rotation ที่มี support มันอยู่ด้วยนะ ว่าจะตีเท่าไหร่ โอเค อ่ะผมเอา support ไว้ตรงนี้แล้วกัน ให้เบต้าอยู่นี้ไป โอเค แต่อย่างว่าแหละผมว่าการใช้งานจริงยังไงโกคูแดงก็น่าจะดีกว่า เอส ที อาร์ สีแดงอันนั้นนะนะผมว่านะ เออ แต่ถ้าเป็นด่านยาวๆ เอส บี อาร์ อะไรเงี้ยผมว่าสีฟ้าก็ใช้งานได้ แต่สีแดงอ่ะมันมันดีสุดแล้วอะเออ มันได้ทั้ง link skill ทั้ง damage ทั้งแท้งได้นะครับ ได้ทั้งเลือดด้วย เลือดเลือดจะเยอะกว่า ไอโกคูสีฟ้าตัวนี้ โอเคท็อปโปะมาแล้ว ให้มันอยู่หน้าไปเหรอ ไม่เอาอ่ะ อย่างนี้แล้วกัน โอเค มา นะครับ turn ที่สองนะ ครั้งที่สอง หนึ่งล้านสี่แสนนะครับ อันนี้คือมี support ของท็อปโปะบวกสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ อืม ก็เลยตีแรง แต่ว่าความรู้สึกผมรู้สึกว่า ตัวเนี้ย น่าจะตีแรงกว่าตัวสีแดงอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าตีไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันแรงอยู่แล้วไง เออ มันแรงกว่าอยู่แล้วอะ แต่ว่าสีแดงอะมันจะมีดีตรงเรื่องที่มัน link skill ได้ แล้วก็คงที่อะคือมันแบบ มันไม่ได้ มันไม่ได้กากเกินไปหรือเก่งเกินไปอะอารมณ์ประมาณนั้นอะนะครับ กลางๆอะคือตัวละครมันตัวละครแบบคงที่มากอะนะครับ ระดับกลางๆแบบ จะดีก็ไม่ดีก้ำกึ่งอะเออ นะ โอเค แต่สีฟ้านี่คือก็ stack เอ ที เค ได้เรื่อยๆ ก็จะตีแรงกว่า แทงก็แทงได้นะครับ เหมือนกันเลยนะ แต่ต้องแทงตอนไม่ตายแล้วเท่านั้น ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ก็เป็นทางเลือกแล้วกันนะ ใครชอบตัวไหนก็ใช้แล้วกันนะ ชอบ link skill เอามาเน้นให้ ยู ไอ ตี stack ไปเรื่อยๆก็สีแดงนะครับ หรือว่าเน้นตีเองก็สีฟ้าก็ได้ เออ ได้หมดแหละจริงๆนะ จะเล่นสีไหนก็พอๆกันนะผมว่า เออ แต่ความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยผมชอบสีฟ้ามากกว่า นะ เพราะว่า art มันเท่ดี ใช่ art มันเท่ ผมชอบ art นี้มาก art เสื้อขาดเนี่ย จริงๆผมชอบตัวละครเสื้อขาดมาก โอเค มา คราวนี้มีเบจิต้ามาอยู่ใน turn ด้วยนะครับ ก็ support อีก งั้นผมจะให้เบจิต้าตีก่อนแล้วกัน จะได้ support จะได้ buff เอ ที เค บวกอีก เท่าไหร่นะ เอ่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค มาดูกัน ดูซิจะตีเท่าไหร่ แต่ว่าแพ้ทางอะสิ ล้านห้าแสนห้านะครับ อืม ที่คอล้านสี่แสน แรงอยู่นะ โอเค นะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวผมลอง stack เอ ที เค ให้มันได้เยอะๆก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมค่อยมาให้ดูอีกทีว่ามันจะตี สูงสุดเนี่ย ประมาณแบบเยอะๆเลยอะ จะประมาณไหนนะครับ จะทำได้ แค่ไหนนั่นแหละ โอเค นะ โอเค นะครับ อันนี้ผมก็ stack เอ ที เค มาสักระยะแหละนะ ก็ไม่ได้นานถึงขั้นนานแบบนานตายห่าตายโหงนะ ก็ถือว่านานเล็กน้อยแหละนะครับ นานนานอยู่นิดนึง โอเค ก็ rotation นี้ผมมาลิงก์กับโก เอ้ย เบจิต้าก็อตแล้วก็ท็อปโปนะครับ ท็อปโปให้ท็อปโปตีก่อนจะได้ support อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าผมกลัวท็อปโปโดนตีตัวแตกก่อนวะ ขอใช้เทมก่อนแล้วกัน เออ การตายไว้นะ กดไปเลยนะครับ ไหนๆก็มาแล้วจะได้ไม่ต้องเสียของเยอะ <laughs> นะ โอเค ผมจะให้ท็อปโปใส่ท่าไม้ตายไปก่อน อย่างนี้ ปั๊บ แล้วก็โกคูก็อตก็เก็บไปเลยนะครับ นี่ อ่ะ แล้วมาดูกันว่าจะเท่าไหร่นะครับ ถ้าโกคู ซูเปอร์ไซย่าไม่หลบก่อนนะ อย่าหลบนะเว้ย ไม่เอานะ fail ไปนะ จบไปนะ <laughs> โอเค นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะตีเท่าไหร่นะ อันนี้คือชนะทางด้วยนะครับ ล้านเก้าแสนนะ เกือบสองล้านนะครับผม อ่า เดี๋ยวคอล้านหก ถือว่าสุดยอด ดูการแท้งของเขา สี่สิบสอง โอเค ไม่สิ เออ กูเพิ่งใช้เทมไปก็ว่าอยู่ เออเพิ่งใช้ item ไปนะก็เลยไม่นับไม่นับ อันนี้ไม่นับ ไม่ใช่การแทงที่แท้จริง โอเคนะ ตีประมาณนั้นแหละนะครับ แต่ว่าผมว่ามัน stack ช้า มัน stack แต่มันก็เพิ่ม เอ็น เค ทีละน้อยทีละน้อยไปเรื่อยๆอ่ะคือมัน status เอ็น เค มันน้อยไงมันก็เลยเพิ่มนิดเดียวนะเพิ่มทีละ turn ทีละ turn ไม่เท่ากันมันนิดเดียวอ่ะเอออาจจะเพิ่มเร็วไม่เท่า แอล อาร์ หรือว่าตัวอื่นที่เป็นทำ damage แบบ immense หรือว่า status เอ็น เค เยอะๆอะไรเงี้ยอย่างนั้นน่าจะยากกว่านะครับ สรุปให้แล้วกันนะ สีแดง ดีตรง link skill คือมันผมว่าสีแดงมันดีกว่าว่ะ ไม่รู้ดิ คิดไม่ถูกเหมือนกันแฮะ ตัวไหนดีกว่าตัวไหนไม่รู้ แต่ว่าเอาง่ายๆคือมันดีเท่ากันนะครับ ดีพอๆกันนะ อยู่ที่การใช้งานในแต่ละด่านด้วยนะครับ แต่ผมตีให้สีแดงอ่ะดีกว่านะ จริงๆ ให้สีแดงดีกว่าเลยแล้วกันนะ เพราะว่าคือผมใช้งานจริงแล้วมันผมว่าสีฟ้ามันช้า เออ กว่าจะกว่า stack ครบนะ กว่าจะตีทีละ turn ทีละ turn อย่างเงี้ยครับ โกคูผมแดง เอ้ย สีแดงมัน มันแบบ มันจริงกว่าไง เออ คือมันได้เรื่อยๆอ่ะนะครับ ไม่ได้มันอะไรมาก มันคงที่กว่านะ แล้วก็ damage จริงๆของมันเลยอ่ะ เออ นะครับ ถือว่ายังดีนะ ตีอยู่ที่ล้านหกแสนก็โอเคอยู่แหละ โอเค นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปสองตัวนี้โกคูก็อตสีฟ้ากับสีแดงนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เป็นคลิปอะไรนั้นก็กดติดตามมันได้เลยครับผม รอชมกันได้เลยนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับผม เจอกันนะ คลิปหน้า